มาแล้วครับพี่เข้ม
อยู่
บอกเลยพี่หมอผมหนักมาก
มา มาละ พี่ไปยืนเหยียบธงมามันจัด
30,000นั่นเนาะ
ผมก็เหมือนกันผมเป็นเล่นมาสนุกมากพี่อยู่ฝั่งไหน
แต่ว่าจอร์จี้มาอยู่สีแดงคนเดียวเนี่ย
สีแดงนี่น้อง
โอ้ยสีแดงทั้งใจจอร์จี้สีม่วงสีน้ำเงินคนเดียว
พี่เก็บไป15 คิวอะ
ไม่อยู่ช่วยหน่อยหรอไม่อยู่ช่วยกันหน่อย
ของผมเหรอ
โคตรนัว
หรอ
ของผมจาก89ขึ้นไป189อ่ะ
เฮ้ย อ๋อยังไปเล่นวงนัวมาใช่ไหม
ใช่ผมไม้ไงผมก็ใส่วงนวลเดียวเลย
แล้วพี่เอาไม้ไปยืนเหยียบบนธงเขาอะแล้วก็ไปคอยตีให้เพื่อนตรงนั้นเอา
ใช่ผมก็เหมือนกันอยู่คนละฝั่ง
ให้เพื่อนเก็บฟรีๆเลย
เอ๊ยยังไงครับพี่สรุปเรื่องนี้
อ่ะจะบอกเรื่องคิต้าใช่ไหม
อ่า
คือพี่อยากจะถามโจ๊กก่อนนะเรื่องคิต้า
ว่าผมยังไงก็ได้ผมแล้วแต่พี่เลยเพราะว่า
ใช
เห็นเมื่อวานพี่รับสมัครคนพอดีไงแล้วไอ้
่ อ่ะ
นี่มันก็บอกว่ามันแบบอยากเล่นก็เลยบอกว่าให้ลองมาถามพี่เข้มดูเฉยๆครับ
ได้พี่บอกเหตุผลน้องไปละคือ25 คนเลยพี่อยากรับผู้หญิงแค่5 คนแต่เนี่ยมันเต็มแล้วก็ แต่ว่าเรื่องคิตต้าพี่อาจจะต้องขอถามโจ๊กก่อนว่า โจ๊กโอเคไหมหรือว่าโจ๊กติดปัญหาอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อ
แต่ถ้าโจ๊กไม่ติดปัญหาอะไรพี่ก็ไม่ได้ติดปัญหาอย่างอื่นพี่ก็ไม่ติดปัญหาเลย
ครับแต่รอถามนะครับอันนี้คือเห็นเมื่อวานพี่เข้มสมัครรับสมัครคนเฉยๆใช่
อ่าใช่ใช่พี่รับคนเพิ่มอีกคนมันว่างหนึ่งไง
ใช่ผมก็เลย
พี่เขาก็ทักมาอยู่แต่พี่ยังไม่ได้ตอบเขาเหมือนกัน
โอเคนี่ผมยังไงก็ได้หมดเลย
ฮัลโหลเทส
ใช่ครับพี่
ได้ได้
ว่าไง
โหล
ว่าไง
ว่าไง
อ่าเพื่อน
เฮ้ยไม่มีเสียงใครเลยอ่ะ
อ่าเพื่อน
อ่าพี่
แต่ว่าพูดถึงคือพี่คือหนูก็คิดอยู่อย่างหนึ่งคือนะคือสมมติว่า
ไอ้ครับ
อ่า
อาจจะไม่เข้าก็ได้แต่ว่าเป็น feel เหมือนสล็อตสำรองค่อยมาตอนแบบ
ซีวิวยังอยู่หรือเปล่าหรือซีวิวไปนอนแล้วอะ
เออ ฮะ หกหก
ซีวิวไปนอนแล้วเหรอ
หกหกเก้าเก้าหกเก้าแปด
ยังนะ
เก้า
ครับพี่ครับนะ
อะไรนะเบอร์อะไรนะเมื่อกี้ ฮะ
โอ้ใครถามหาหนูคะพี่เจ้าเหรอ
เก้าเก้าหกเก้าแปด
ไหนอะ
ชมพูอะ
เหรออ๋อโอเค
ชมพู
ป่ะ คิดว่าอยู่ที่คน
ไทยแล้วครับไปอยู่ในโรงกดครับ
<laughs> ใช่เหรอเริ่มที่เรือนอยู่เหรอ โอ้
อืมเข้าใจครับ เอางี้ดีกว่าก็อ่าเอาไงเอ่ย
อยากต้องลองเปิดกล่องกล่องมันอยู่ไหน
อ่ารอชัฟเฟิลเข้ามาแล้วกัน
นี่ ร้อยกับ AD
โอเคแบบนั้นก็ได้ อ่าเข้าใจอยู่
ฮัลโหลครับ
ไหนจอยคนแรกเหรอ
ฮัลโหลครับ
ใช่ครับพี่อยู่ที่คุณแหละ
ผม
ขายกล่องตีกล่องเท่าไหร่ครับ
พี่รับเรทเท่าไหร่คะ
ปกติขายเรทเท่าไหร่ครับแบบว่า
เจอยู่ไหน
มีราคาในใจไหมครับ
เธอขายเรทเท่าไหร่อะกล่องเตีย140,000ค่ะ
140,000เหรอครับ เอ่
ใช่
อ ถ้าเหมาหมดนี่ลดได้ไหมครับมีกี่กล่องอะ
กล่องเองเมาไม่ได้ค่ะพี่หนู140,000นี้คือหนูคำนวณแล้วว่าหนูขึ้นอาวุธการันตีได้
อ๋อ คือพี่ไม่มีตังค์ว่ะข้าว
เอาพี่หมอเหรออันนี้
ปกติทั้งคู่อะไร
เออ คือพี่อยากจะช่วยข้าวอยู่แต่พี่ไม่มีตังค์อะพี่ต้องทำไงอะ
ไม่พูดงั้นอ่ะ ไม่มีพูดงั้นอ่ะ
พี่คือฟังนะคือหนูอะ ถ้าหนูได้เนี่ยคือหนูจบเลยอาวุธการันตี
หนูมาขาย140,000ในตอนที่เขารับกันแสนเดียวอะนะ
คือ อ้าวแต่แสนเดียวมีคนขายไหมล่ะไม่มี
แต่120,000มีไง120,000 120,000มีคนรับ130,000น่าจะได้140,000ไม่น่าไหวนะ
พี่แต่ว่า140,000ก็หนูได้อาวุธเลยนะ
ก็พี่ก็อยากจะช่วยแต่ว่า140,000น่าจะขายยากอยู่นะน้องแต่ลองขายดูก็ได้แต่มันยากอะ
นี่พี่โทรมาจะซื้อหรือพี่จะโทรมาไป
พี่เปล่าพี่โทรมาพี่จะมาทับถมอะถ้าพูดตรงๆอะ
ครับผม โอ้
ก็คิดถึงไงแล้วมันคิดถึงกันไม่ได้ใช่ไหม
เหมือนหมอเข้ามาเสริมดวงอะตอนเนี้ย ว่าแบบหมอเข้ามาแล้วคน
คิดถึงได้
เอ
เทวุฒง่ายเลย
หนูก็นึกว่า
้ย
อะไรหนูทำไมตอนแรกหนูจำเสียงไม่ได้
ง่ายจริงง่ายจริงพี่เข้มกล่อง
เพราะว่า
อะ
เดียวครับ
ดวงพี่กับโจ๊กน่าจะแบบ
ทำไมอะ
งงตอนแรกหนูก็คิดว่าไอเรือนที่ไหนวะเสียงมันเป็นไร
ใช้ไปเยอะละ
พี่การันตีกี่กล่องอะพี่เข้
วะ
<laughs> เอาเสียงแบบเหมือนจะตายอะเออเดี๋ยวเฮ้ยอะ
ม 100ไหม
สวยอ่ะ
<laughs> รับกล่องเนี่ยเขารับเรท100เนี่ยมันถ้าได้120อะขายออกเร็วแต่ถ้าไม่รีบก็130,000น่าจะได้อยู่ถ้า140,000น่าจะยาก
130,000ได้อยู่เหรอโอเค
ใช่แต่ 140,000ยากมากแค่น่อง
โอเคโอเคค่ะ
เจ็ดนอนอยู่เจ็ด
ยังอยู่ครับ